ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดเพจดังอย่างแหม่มโพธิ์ดำนะครับได้ออกมาโพสต์ครับบอกว่ามากันพรึบแห่ตามสนั่น TikTok มือมิกแสงทองฟินแลนด์ถูกโยงความสัมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองครับอ่ะล่าสุดวันนี้ครับทุกคนแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับถึงประเด็นที่เกิดดราม่าขึ้นนะสำหรับ ตอนนี้เนาะคนกำลังค้นหาว่าใครเนี่ยเป็นมือที่ 3 เพราะว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คือได้ออกมาโพสต์นะครับว่ามีบุคคลคนนึงแหละที่มานะครับสร้าง ความแตกแยกความสัมพันธ์ของเขาอะนะครับทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยคุณแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการเคลื่อนไหวครับล่าสุดบอกว่า ถึงวันนี้คนเคยรักเราจะไม่รักเราแล้วก็ตามไม่เป็นไรนะหนูต้องสู้เพื่อลูกทั้งสองคนและลูกอีกหลายคนในองค์กรบางครั้งเกิดปัญหาขึ้นกับองค์กรหนูจะปกป้องด้วยหัวใจของหนูมาโดยตลอดถึงวันนี้เขาจะเหยียบย่ำและทำลายแต่หนูต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องทุกอย่างไว้เพื่อปากท้องและคนอีกหลายชีวิตสู้สิถึงจะสู้ทั้งน้ำตาก็ตามนะครับ วันที่ 22 นี้ตลาดกิมซ่ารังสิตนะครับแพรวพราวแสงทองเต็มวง ทุกคนครับต้องบอกแบบนี้ครับเมื่อวานนี้เหมือนกับมีคลิปวิดีโอของคุณนิลุย นะครับแม่นิลุยเนี่ยปล่อยคลิปออกมาอุ้มไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่เหมือนกับทั้งคู่ก็ยังโชว์กันบนเวทีใช่ไหมฮะเดี๋ยวอุ้มไปดูนิดนึงนะสำหรับแม่นิรุย แม่นิรุยก็เป็น friend กับอุ้มใน กับอุ้มอิ่มนะครับใน Facebook อยู่นะ เดี๋ยวอิ่มจะเข้าไปดูเนาะผู้จัดการ คือเมื่อคืนนี้ เราเห็นทางด้าน พี่นิรุยนะครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนี่เลยนิลุย Channel นะครับ พี่เขาเนี่ยได้มีการโพสต์เมื่อ 9 ชั่วโมงที่แล้ว นะครับกับ พี่นิรุยเนาะได้ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าในนามของผู้จัดการวงแพรวพราวงานพรุ่งนี้ของงดให้สัมภาษณ์สื่อทุกช่องทุกรายการทุกช่องทางนะคะเพราะเจ้าตัวหรือทีมงานไม่สะดวกให้สัมภาษณ์อยากให้สามีภรรยาทั้งสองเขาได้เจอกันแล้วก็คุยกันตกลงกันก่อนสำหรับ FC ทุกท่านที่อยากรู้อยากให้แพรวพราวออกมาชี้แจงต่างๆ ถ้าเขาคุยแล้วเขาพร้อมเนี่ยเขาจะออกมาชี้แจงเองนะคะไม่อยากให้โยงให้กล่าวกันไปทั่วทุกเรื่องย่อมมีเหตุผลของมันนะครับ อ่ะแล้วทุกคนก็พี่นิรุยก็ได้ออกมาพูดแล้วอ่ะน่าจะเป็นคลิปเก่าเนาะ นะครับก็คือคุณแพรวพราวสำหรับงานวันนี้ วันที่ 22 นี้อยู่ที่ตลาดกิมซ่ารังสิตงดให้สัมภาษณ์สื่อทุกสำนักเพราะฉะนั้นแล้วสื่อฟังไว้ดีๆนะครับห้ามไปนะวันนี้เพราะว่า เขา เขาได้มีการ ประกาศแล้วนะต้องไปดูในผู้จัดการพี่นิลุยนะครับพี่นิลุยก็เป็น friend กับอุ้มอิ่มอยู่ นะก็โอ้โหตอนนี้ก็คือคนก็แชทมาถามอุ้มอิ่มเหมือนกันซึ่งอุ้มอิ่มก็ อ่ะนะก็คืออันนี้อ่านตามพาดหัวข่าวนะอันนี้ไม่ได้พูดเองแหม่มโพธิ์ดำเป็นคนโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องมือมิกถูกโยงแล้วก็เมื่อวานนี้มีอีกคนนึงออกมาชี้แจงแล้วก็คือไม่ใช่เนาะสำหรับน้องต้าสาธุนะครับน้องต้าก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าผมไม่ได้มีเอี่ยวหรือว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เนาะทุกคนซึ่ง เรื่องครอบครัวเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆนะครับ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆแล้วก็เรามองว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าคุยกันได้ นะครับอยากให้คุยกันภายในมากกว่าอะไรแบบนี้ คือถ้าในฐานะของอุ้มอิ่มนะแต่ก็ไม่รู้เลยไงคือคุณบิ๊กเขาก็คงจะนะครับแบบ มันก็คงจะสุดแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วคุณแพรวพราวเขาก็มีเหตุผลของเขาเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองครับทุกคนการใช้ชีวิตคู่เนาะย่อมมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือชาวเน็ตเนี่ยก็โอ้โหขุดคุยกันสุดฤทธิ์อุ้มอิ่มก็ ดูในแอปพลิเคชัน TikTok นะก็ทุกคนหลายคนถูกโยงไม่ใช่แค่มือมิกคนเดียวนะ พี่จุนบ่าวภูไทยเองก็ยังถูกโยงนะนะฮะแล้วก็หลายๆคนเลยถูกโยง นะครับก็โยงกันไปโยงกันมาแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินครับทุกคน อย่าเพิ่งตัดสินเนาะ อันนี้ก็มีคนแชทมาถามอุ้มอิ่มเนาะ เป็นน้องที่รู้จักกันนะครับว่าต่อมอยากรู้อะไรเงี้ย นะครับก็ เอาเป็นว่าสำหรับอุ้มอิ่มก็คือ สำหรับคนที่ถูกโยงเนาะ คือเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนรอพี่แพรวพราวแสงทองเนี่ยออกมา รอพี่แพรวพราวแสงทองออกมาพูดดีกว่า นะครับตอนนี้เขา ยังแบบว่าประมาณว่า ไม่ได้อยากให้ ไม่ได้อยากให้ข้อมูลกับสื่อให้อยากให้เรื่องมันเงียบไปก่อนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้แบบกระแสแรงมากแล้วคนแบบค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์กันแบบ แน่นมาก แล้วเพจแหม่มโพธิ์ดำคือโพสต์ตลอดเวลาเมื่อวานนี้คือฟีดแบบ คือฟีดมีแต่ข่าวนี้เลยเมื่อวานนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในแอปพลิเคชัน TikTok หรือในแอปพลิเคชันไหน สื่อนี้ก็คือคนเอาไปตีกันเยอะมากสำหรับข่าวนี้นะครับเนาะซึ่งอุ้มอิ้มเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันครับเคยร่วมงานกับแม่แพรวพราวกับคุณบิ๊กก็ เขาน่ารักทั้งคู่อ่ะเขาสู้ชีวิตทั้งคู่อ่ะคืออุ้มอิ้มเจอเขาตั้งแต่แบบช่วงแบบเขาเป็นแบบนะ puppy love เลยอ่ะแบบรักกันใหม่ๆเลยอ่ะตอนนั้นก็นะเคยเจอนะครับเขาก็น่ารักทั้งคู่ นะครับแล้วก็ตอนนี้คุณต้าสาธุเนาะก็ออกมาชี้แจงแล้ว นะครับปมรักร้าวบอสบิ๊ก นะครับ หลังทัวร์ลงอะไรแบบเนี้ยนะครับเนาะอ่ะคุณแพรพราวก็โพสต์แค่นั้นแล้วก็ผู้จัดการ คุณนิลุยคือออกมาโพสต์แล้วนะครับ นะออกมาโพสต์ว่างดสัมภาษณ์สื่อวันนี้นักข่าวไปก็คือไม่ได้สัมภาษณ์นะ นะครับ คือนักข่าวก็ห้ามไปนะสำหรับวันนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้พูดเหมือนอุ้มอิ่มแหละอุ้มอิ่มคิดว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้เนาะปล่อยให้ทั้งคู่อาจจะแบบ เงียบกันไปก่อนหรือว่าปรับความเข้าใจกันก่อน นะครับแล้วค่อยออก มาโพสต์อะไรแบบเนี้ยอุ้มอิ่มว่าน่าจะดีกว่าคือเอาเป็นว่าให้เวลาทั้งคู่ดีกว่านะครับสื่อก็นะช่วงนี้ก็ฟาดกันแรงมากก็คืออ่ะก็ตามสื่อนั่นแหละครับทุกคนที่เขาได้มีการแบบว่าแสดงความเขาเรียกว่าอะไรอะคนจับผิดคนนี้ก็ต้องนำเสนอนะครับก็ตีแผ่อีกแง่มุมนึงอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ก็แล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ